ความรู้สึกหลังดู Fantastic Four First Step ครับผม อ่า ตอนแรกก็กะว่าจะไม่ดูครับผม แต่มันเขาบอกกันว่ามันเป็น Fantastic Four ที่แบบดีดีเราก็เลยต้องไปดูดู กันสักหน่อยครับผม ซึ่ง มันมันจะเหมือนทุกคลิปไปว่าข้อดีข้อเสีย <laughs> งั้นเอาเป็นว่าผมดูแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีข้อเสียนะ เออ แต่ว่าผมจะพูดเรื่องข้อเสียก่อน เพราะว่าปกติผมจะพูดแค่ข้อดีก่อนไง อ่ะ บอกก่อนนะคลิปนี้มีสปอยอย่างหนักหน่วงครับผม กูห้ามตัวเองไม่ให้สปอยไม่ได้ กูควบคุมตัวเองไม่ได้ กูบ้า อ่ะ มาพูดที่ข้อเสียกันก่อนเลยแล้วกัน ข้อเสีย ผมว่ามีแค่อย่างสองอย่างเองมั้ง อย่างแรกคือถ้าใครหวังฉากแอคชั่นน่ะ คุณ คุณไม่ต้องคาดหวัง คุณไม่ต้องคาดหวังเลย <laughs> ฉากแอคชั่นมันมีอยู่แค่สองฉาก กูพูดเลยมีแค่สองฉากที่แบบมันสู้กัน นานอะ เออ ที่เหลือมันแบบยิบยิบย่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นฉากต่อสู้ที่ก็อลังการ มันก็สวยงามตาครับผม มันก็เท่ แต่ว่ามันน้อย อืม <laughs> ถ้าใครคาดหวังฉากแอคชั่น คุณ คุณ คุณอย่าคาดหวังเลย ถ้าจะไปดูเรื่องเนี้ย มัน มันแทบไม่มีครับผม <laughs> อ่ะ แล้วก็สิ่งที่รู้สึกไม่ค่อยชอบอีกอย่างหนึ่งคือ ผมรู้สึกว่าตัวร้ายแม่งแพ้ง่ายไปหน่อย มึงไปถึงกาแล็กตัสอะ มึงเป็นอะไรวะคนที่สาม เป็นคนอะไรวะ เออ มันเป็นคนหรือเปล่าวะ ช่างแม่งแล้วกัน เป็นตัวที่สามารถกินดาวได้ทั้งดวงอะ แต่มึงเสือกย่อร่างไหม เหลือตัวนิดนึง <laughs> เข้าใจแหละว่ามันอยากได้ลูกของลิกกับซูสตาร์ ซูซา ซูซาน เออ ซูสตาร์ คือเหี้ยอะไร อ่ะ มากูไม่ตัดด้วย อ่ะ เข้าใจได้ครับผม ถ้าเกิดมันแดกโลกไปทีเดียว อ้าว ลูกตายไปด้วย เออ จบเลยกู เพราะว่าลูกที่มันเกิดมาเนี่ยมันมีพลังมหาศาลใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ แต่ แม่งเอ้ย กูจะพูดเรื่องกาแล็กตัสแพ้อยู่ <laughs> ไปเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย อ่ะ กาแล็กตัสผมว่ามันแพ้ง่ายไปหน่อย ก็คือเปิดประตูมิติปุ๊บ ซูซานกูผลักเข้าไปผลักไปเรื่อยๆอะ จู่ๆมันก็เข้าไปครับผม แล้วก็ง่ายแค่นั้นอะ เออ ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้โชว์พลังการปล่อยลำแสงกูเห็นแต่เตะครับผม เตะไปเตะมาเอามือเหวี่ยงอะไรเงี้ย อ่ะ รู้สึกว่ามันแพ้ง่ายไปนิดนึงครับผม มา มาอยู่เด้มาที่ข้อดีกันบ้าง ข้อดีเลยนะ ที่ชอบเลยคือ การกระจายบทให้แต่ละตัวละครผมว่ามันทำได้ดีนะ เออ ทุกตัวละครดูเด่น ดูมีบทบาทเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้ครับผม ก็ค่อนข้างเกลี่ยบทได้ดี ซึ่งมันมีแค่สี่คนก็น่าจะเกลี่ยได้ไม่ค่อยยากแต่ว่าบางเรื่องมันก็ทำได้แย่ครับผม แต่เรื่องนี้มันทำได้กลมกล่อมสมบูรณ์แบบเลย เออ ดีมาก แต่ตัวที่ดูเด่นกว่าคนอื่นก็คือซูตรอมครับผม ตอนฉากสุดท้ายเด่นกว่าคนอื่น แล้วก็ Human Torch ครับผม ดูเด่นกันอยู่สองคนนะ เด่นออกมาจากคนอื่นน่ะ ส่วนพี่หินกลิ้งกับพี่ริกเขาก็ <laughs> ทำไมกูรู้สึกว่าพี่ริกหรือว่าตัวยืดๆอะ <laughs> ทำไมกูรู้สึกบทดูน้อย ไม่ไม่รู้สิ คือวันๆคิดคำนวณแผนอย่างเดียวครับผม ส่วนเรื่องต่อสู้ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผม ส่วนพี่หินกลิ้งเหมือนมาเล่นมุก ได้เวลาหินกลิ้ง <laughs> อะไรอย่างนี้แล้วอะเออ แล้วก็ ถ้าเกิดบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังครอบครัว กูก็เชื่อครับผม <laughs> เพราะว่ามันดูยังไงก็เป็นหนังครอบครัว พูดถึงเรื่องของครอบครัว พูดถึงลูกอะไร พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย มันหนังครอบครัวจริงๆนะถ้าบอก ถ้าไม่ใช่ ถ้ามันไม่ติดโปสเตอร์ว่า เอ้ย อันนี้หนังอะไรวะ Fantastic Four แล้วบอกว่าเป็นหนังครอบครัวหรรษานะ กูก็เชื่อ กูก็เชื่อ <laughs> เพราะยังไงดูยังไงมันก็หนังครอบครัว แต่เขาก็ทำได้ดีอยู่ ไม่ใช่ดีอยู่ ทำได้ดีมาก เออ เรื่อง ซี จี ก็ยังคงสวยอยู่ ยังคงเป็นอะไรที่ดูไม่ลอยครับผม บางฉากอาจจะดูลอยไปสักนิดนึง ไอ้ ซี จี ไฟอ่ะ น่าจะดูลอยนิดนิดนึงอ่ะ แต่ก็ แต่ก็องค์ประกอบของฉากมันก็ทำให้ดูแบบ เราสามารถมองข้ามได้อะไรอย่างนี้ มันก็ ซี จี ก็ยังโอเค แต่ก็ถือว่าเป็นหนังที่ดีครับผม เป็นหนังที่เปิดเฟสหกของ Marvel ซึ่งคราวนี้ผมจะเริ่มกลับมาติดตามแล้ว เพราะเฟสห้าทำกู เออ ผิดหวังมาก กูเป็นแฟน Marvel มานาน <laughs> อ่ะจริงๆ กูเป็นแฟน Marvel มานานแล้ว ไอ้เฟสห้าทำกูเสียขวัญมาก <laughs> เฟสหกกูเลยคาดหวังครับผม แล้วคะแนนกูจะให้ไปอยู่ที่ เก้าเต็มสิบครับผม สำหรับหนังเรื่อง The Fantastic Four First Step อืม เป็นหนังที่ดี เป็นหนังครอบครัวที่ดูแล้วค่อนข้างอบอุ่นมากๆเลยครับผม ส่วนฉากต่อสู้ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็โอเคครับผม